แมปนี้ก็แค่แมปข้ามสะพานเชือกเองครับ มาดูซิว่ามัน เออ โอ้โอ โอเคสะพานเชือกมาแล้ว ผมต้องข้ามไป กากว้าเออ สะพานมาแล้วสะพานมาแล้วทุกคนสะพานมาแล้วเย้เย้เย้ ผมกำลังจะข้ามไปแล้วเออ เอกะ เฮ้ โอ้ ยังไม่ได้ทำทุกคนเออ เอาเฮ้ยมันสะท้อน damage ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่เดินไม่ได้ ปิ้วเลย โอ้ย เฮ้ยผมไม่ตาย เอาเลยเอ้าทำไมตายอ่ะยิงเพื่อน